นิดเดียวก็ตกแล้วนะ เห็นไหม ตอนแรกนึกว่าจะเดินชิวๆนะครับ นี่มีโหดขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้ ตกไป เป็นไงบ้าง
เสียวค่ะ ก็เป็นการนั่งชิงช้าสวรรค์ในรอบหลายปีเนาะแล้วก็มันเป็นสวัสดีค่ะครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะแล้วก็อบลุงนะคะ วันนี้พวกเราสองคนจะพาเพื่อนๆมาเปิดประสบการณ์เสียวนะคะ กับเครื่องเล่นใหม่ เปิดใหม่ล่าสุดสดๆซิงๆที่เชื่อว่าถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งต่อไปเนี่ยจะต้องมาที่นี่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปดูเครื่องเล่นใหม่อะไรที่ Fuji-Q Highland ตามไปชมเลยค่ะ นี่นะคะถึงแล้วฟูจิคิวต้องล้างมือก่อนใช่ไหม ตามมาตรการของเขานะคะ ล้างมือเสร็จ เขาก็จะเช็คอุณหภูมินะคะ แล้วก็เข้าสู่ฟูจิคิวนะคะ เวลาเปิดปิดก็จะมีบอกนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เรามาก็เปิด 10 โมงปิด 4 โมงเย็นนะคะ เข้ามาในโซนแรกอันนี้ก็จะเป็นแบบโซนร้านค้าเนาะ ร้านขายของฝากนะคะ นี่ item ที่เป็น fujiyama Tower อันนี้เป็น limited item item ออกใหม่นะคะ ที่น่าซื้อมาสองอัน เขาก็เนี่ยนะคะ เป็นสินค้าที่ทำออกมาเพื่อแบบเตรียม launch นะคะ ก็จะมีกระเป๋า มีที่ห้อยต่างๆ มีตัว stand นะคะ รวมถึงขนมต่างๆ candy นะคะ โอเค อันนี้เราก็จะเดินด้วยความรวดเร็วเนาะ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินมาที่ fujiyama Tower นะ
Tower
แต่คนญี่ปุ่นอ่านว่าทาวานะ เดี๋ยวไปดูวิธีกันนะครับ ว่าเราจะเป็นไงบ้างนะ นี่นะครับ เราจะไปลองสองอย่างเลย นี่ครับ ก็ยังซื้อกันอยู่เลยนะ
fujiyama Tower โซนเครื่องเล่นใหม่ที่จะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 21 กรกฎาคม ปี 2021 โดยในโซนนี้อยู่ในบริเวณเดียวกันกับเครื่องเล่นระดับตำนานอย่าง Fujiyama King of Roller Coaster ที่ติดอันดับความเสียวระดับโลก โดยในโซนใหม่ที่สร้างขึ้นนี้ก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปี ของเครื่องเล่น fujiyama ค่ะ ในโซนนี้เองสร้างที่ระดับความสูง 55 เมตร มีโซนชมภูเขาไฟฟูจิและสวนสนุกแบบพาโนรามาที่เรียกว่า fujiyama สกายเด็กและยังมีโซนที่เปิดใหม่เอาใจคนชอบความสูงและไม่กลัวความเสียว ที่เรียกว่า fujiyama วอล์กที่จะได้เดินรอบตัว tower พร้อมชมเครื่องเล่นระดับตำนาน และยังได้ชมวิวภูเขาไฟฟูจิในคราเดียวกันอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนเนาะเราต้องเอาอุปกรณ์เอาพวกกระเป๋าอะค่ะ มาฝากไว้ที่ล็อกเกอร์ก่อนนะคะ カメラだけカメラだけก่อนขึ้นต้องล้างมือนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกฎข้อห้ามของเขานะคะ เดี๋ยวเรารอ ลิฟต์มาอีกรอบแล้วก็ขึ้นไปข้างในนะคะ เป็นการจัดการที่ค่อนข้างดีเนาะแบบป้องกันโควิดนะ ตอนนี้เข้ามาในลิฟต์แล้วนะคะ สวยมากเลยอะ ว้าว วิวสวยมากเลยแต่น่าเสียดายวันนี้ <laughs> ฟูจิขี้อายนะคะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ สาวแซบก็มาอยู่บริเวณ fujiyama นะ ตั้งอยู่ใน area เดียวกันกับเครื่องเล่น fujiyama นะคะ เป็นพื้นที่ที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็จะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ ที่ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดชมวิวที่เราจะได้เห็นภูเขาไฟฟูจิที่อยู่ด้านหลังนะ แต่ว่าวันนี้วิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้ามาวันฟ้าใสเนี่ยเราจะได้เห็นภูเขาไฟฟูจิตรงนี้เต็มๆแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่นะคะที่เขาเปิดใหม่เนี่ยก็เพื่อครบรอบ 25 ปีเครื่องเล่น King of Coaster นะคะ หรือว่า fujiyama นั่นเอง ก็หวังว่าเป็น attraction ใหม่ที่ Fuji-Q Highland นะคะ ถ้ามาแล้วก็อย่าลืมมาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่นะคะ นี่นะคะก็เป็นวิวจาก Sky Deck นะคะ น่าเสียดายที่วันนี้ฟูจิซังขี้อายนะ เขาไม่โผล่มาให้เราเห็นเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรอเครื่องเล่นนะ ให้เครื่องเล่นเขาผ่านมาตรงนี้แล้วเราก็ say hello กับเขาก็ได้นะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็สามารถมองเห็นวิวเมืองฟูจิได้ด้วย เป็นไงบ้างพี่อบลุงตอนนี้เราอยู่ในจุดที่สูงจากพื้นดิน 55 เมตรนะคะ
สวยมากเลย ก็เห็นวิวรอบๆหมดเลยนะ
อ่าฮะ
ยกเว้นวันนี้มันไม่เห็นยอดฟูจินะ แต่เห็นฐานนิดนึง
ใช่ น่าเสียดายอยู่นิดนึงนะคะ
ข้างบนน่ะมาถ่ายไอ้นี่ได้นะ
ใช่ fujiyama ใช่ไหมกับป้ายเนาะ
ถ่าย โอ้ใช่
ก็ตรงนี้นะคะ เป็นเขาเรียกเป็นสปอตใหม่นะ ที่เพิ่งเปิดตัวนะคะ
เราไปดูกัน ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับ จุดกระจกนะ นี่นะครับเรามา ลองยืนดูนะ น่ากลัวมากเลย มีกระจกข้างล่างด้วยนะครับ อันนี้เป็นกลุ่ม น่าจะเป็นบล็อกเกอร์จากฮ่องกงนะครับ ที่เขามาเป็นกลุ่มเลยนะ
นี่นะคะเป็นมาสคอตนะคะ กับท่านประธานนะ นี่นะคะก่อนที่จะ ไปสกายวอล์กกันนะคะ เราก็จะต้องมาแต่งองค์ทรงเครื่องกันตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร่วงนะ เพราะว่าแบบรัดแน่นมาก พี่โอพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
อันนี้ก็เป็นสกายวอล์กนะคะ เพิ่มความเสียวซีด นี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะทำการเช็คนะ ว่าแบบแน่นไหมนะคะ ถ้าใครมีอุปกรณ์กล้องอ่ะ ก็อาจจะต้อง รัดกับตัว ไม่แน่ใจว่าต้องขออนุญาตหรือเปล่านะ แต่เราว่าขออนุญาตเขานะคะ
はい、こちらは失礼します。はい、ありがとう。はーい。
ไปแล้วนะครับ อะไรกันโต นี่นะครับ เดินออกมาแล้ว โอ้ยเสียวมากเลย เสียวมากเลย ต้องค่อยๆเดินนะครับตอนนี้ ถือว่าเป็นสกายวอล์กจริงๆเลยนะ เดี๋ยวรอ รถไฟ มาที่ด้านหลังเรานะ นี่นะครับ นิดเดียวก็ตกแล้วนะ เห็นไหม โอ้ตรงนี้เริ่มห่างนะเริ่มน่ากลัวนะครับนี่นะ ตรงนี้เริ่มห่างนะ อันนี้โหดเลยนะครับ ตรงนี้โหดนะครับ ตกได้เลยนี่นะ โอ้ย ตอนแรกนึกว่าจะเดินชิวๆนะครับนี่มีโหดขึ้นเรื่อยๆนะ เริ่มห่างกันเรื่อยๆ เหมือนเป็นการทดสอบฝีมือ เอ้ยอะ เอ้ยอะ เอ้ย โหดมากเลยครับตอนนี้ เจอโหดอีกแล้วนะครับ อันนี้ ตกไป เห็นเป็นความโหดหรือยังโห โอ้ย นี่นะครับโหดมากเลย ไอ้ยะ <laughs> ที่นี่ตกเลย อ้าวแล้วหมดละ อันนี้เป็นทางคู่ นี่นะมี ผู้ร่วมชะตากรรม อันนี้สาวแซ่บมาไม่ได้แน่นอนโหดมาก เดี๋ยวเราคงได้เจอ น้องๆตรงนี้นะครับ ที่เขาจะเล่น roller coaster ขึ้นมานะ ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับนี่นะ นี่นะพี่คนนี้นะ เดี๋ยวไปดูน้องๆ ไปแล้วครับ โหดมากเลย ตรงจุดนี้ก็มีถ่ายรูปคาเมล่าด้วยนะ น่าจะเป็นถ่ายสำหรับ รถไฟนะ นี่เป็นทางเดี่ยวแล้วนะโหดมากเลย วันนี้แบบเป็นหัวตั้งแต่เช้าแล้วนะเขียวมากเลย はい、お帰りなさい。お疲れ様でした。เราก็ได้ ไปถ่ายรูปฟรีมานะ
ใช่ค่ะ
ลองดูนะครับ
すみません、ありがとうございます。すみません、大変お待たせしました。QR バーコードのこちらにかざしていただいてよろしいですか。はい、ありがとうございます。ではこちらにお写真表示いたします。こちらと、もう一枚
เฮ้
เอาอันไหน
こちらですね。
อันนี้หรืออันแรก
อ่ะ これ
2番の方で、はい。
です。はいอันนี้เขาปริ้นให้ลูกให้เราฟรีนะ นี่นะ
こちらでお間違いないでしょうか。で、2 枚とも写真、こちらの QR コードからダウンロードしていただけます。スマホで読み込んでいただいて、
はいありがとうございます。あ、
そちらの数字ですね、入れていただくとダウンロードページに飛べますので、ご自由にダウンロード
あ、はい。
ありがとうございます。
お願いいたします。
ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。ありがとうございます。
ありがとうございます。ได้มาแล้วนะครับ
นี่นะคะ ผู้พิชิต fujiyama Walk นะคะ แล้วก็อันนี้เราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ ที่ fujiyama สกายเด็กเทียบลูกเป็นไงบ้าง
ดีสนุกมากเลย ก็ถือว่าเขาใช้ประโยชน์จากโครงสร้างให้เป็นประโยชน์นะ
อ่าฮะ
ก็ได้เห็นวิว แต่เสียดายวันนี้ฟูจิซัง มองไม่เห็นนะ
เรามองไม่เห็นฟูจิซังเนาะ
เห็นแต่ฐานนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาก็ดูวันดีๆนะฟ้าใส
ใช่
เราจะได้เห็นฟูจิซังแจ๋วๆนะ
ค่ะเสียวไหมตอนเดิน
เสียวมากแต่คิดว่าถ้าตกไปอ่ะ มันก็มีเชือกกันนะ
ก็อารมณ์แบบบันจี้จัมป์
ก็แต่มัน ก็คงจะมีกระท่องกระแทกอ่ะ ก็ต้องระวังนะครับ
เออ
มันก็มีความอันตรายระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ถือว่าไม่ตกอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะ ขาพลิกขาแพลงได้ถ้าเกิดเราตกร่องมันนะ
เจ็บอะไรเงี้ยเนาะ
โอเคครับ
ก็ถือว่าร่วมเฉลิมฉลองครบ 25 ปีของเครื่องเล่น
ใช่
fujiyama นะคะ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เขาเปิดให้สื่อมวลชนเข้ามาก่อนนะ
ใช่
เราก็ได้
ได้รับเชิญ
มาลองก่อน ใช่ โอเคครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการถ่ายภาพนะคะ เรียบร้อย ก็เก็บ QR code ไว้ไง เพราะว่าเวลาที่เราจะไปเล่นเครื่องเล่นใช่ป่ะ ไอ้ QR code อันเนี้ยไปแปะมันก็จะขึ้นรูปเราเขาก็จะเช็คเลย
อ๋อ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เป็น King of Coaster ยา fujiyama นะ
ใช่แล้ว
คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่น่ามีคนนะ แต่คนก็แถวยาวแล้วนะครับ
เป็นเครื่องเล่นที่เขาบอกว่าใหญ่ติดอันดับโลกนะคะ
เดี๋ยวไว้เราจะมารีวิวให้ดูเต็มๆอีกทีนะ
ใช่ใช่
รอติดตามคลิปนะ ไว้รอบหน้านะครับ วันนี้เราเน้นของใหม่ก่อน
ใช่
อันต่อไปที่เราจะไปคือ
เป็นชิงช้าสวรรค์นะคะ ชิงช้าที่เขาดัดแปลงทำเป็นเหมือนแบบ กรงคุกอ่ะ
ใช่ อันนี้ fujiyama นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะ คนก็อาจจะไม่เยอะเท่าวันเสาร์อาทิตย์นะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเราดูนะครับว่า Ferris Wheel สีอะไรกันแน่ ไม่มีรูปบอก
สีฟ้า โทมัสแลน
อ๋อนี่เป็นกรงที่เขาจำลองหรือเปล่า นี่นะครับ พวกสื่อมวลชนเขาก็มาก่อนแล้วนะ
น่าสงสารจังเลย มีคนติดอยู่ข้างใน
ครับ มี3แบบนะ normal แบบใสแล้วก็เจล ก็เป็นอะไรนะครับ
เป็นกรงค่ะ
Ferris Wheel ที่เป็นกรงใช่ไหมอันนี้เป็นกรงใหม่ล่าสุดใช่ไหม
ใช่เป็นเหมือนคุกอ่ะ
อันนี้ก็เป็นสื่อมวลชนเหมือนกันนะครับ สองคนนะ
ตู้ธรรมดา ซึ่งตู้ธรรมดานั่งได้4คนนะคะ และอันนี้เป็นรูปแบบตู้ใสที่เป็นรูปหัวใจอ่ะ ก็จะนั่งได้แบบ2คนอะไรอย่างเงี้ย ระยะเวลาการรอก็คือ3นาทีอ่ะ ก็จะมีโผล่มา1คัน
แต่อันที่เราจะนั่งคือ 11 นาทีใช่ไหม
ใช่ อันที่เราจะนั่งอ่ะ Ferris Wheel เขาจะมีทั้งหมด 32 กระเช้าแต่ว่าจะมีกรงที่เป็นกรงขังอ่ะ
น่าจะ 5 นาทีหรือเปล่า
จะมีแค่2อันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็
5 นาทีครึ่ง เพราะว่า2อันใช่ไหม
ใช่ ก็เลย
รอบหนึ่งก็ 11 นาที
รอบหนึ่ง 11 นาทีแล้วก็ Ferris Wheel วันนี้สูง
ก็น่าจะ 5 นาทีครึ่ง
50 เมตรนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้จะเสียวไหม ปกติเป็นคนกลัวความสูงไง เดี๋ยวไปลุ้น
ใกล้จะมาแล้วนะครับ
มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเตรียมขึ้นกรงกันนะคะ
どうぞ。
แอบเสียว
ありがとうございますโดนขังแล้ว
ใช่ โดนขังบนกรง จะไหวไหมเรา
เขาก็กลัวของตกนะ
ใช่
แต่ว่าคิดว่าคงไม่มีอะไร เป็นไงบ้าง
ก็เป็นการนั่งชิงช้าสวรรค์ในรอบหลายปีเนาะ แล้วก็มันเป็นชิงช้าสวรรค์ที่แบบเขาสร้างกิมมิคสร้างความตื่นเต้นนะคะ โดยทำเป็นกรงขังอ่ะ เขาก็เข้าใจดีอ่ะ มันก็เป็นการตลาดแบบนึงอะนะคะ จาก Ferris Wheel ธรรมดาก็เพิ่มกิมมิคสร้างสีสันกันเข้าไปเนาะ
ใช่
ที่ฟูจิคิว อุ้ยมันเริ่มเสียวอ่ะ เพราะว่ามันมีลม
เออ ฟูจิซังนะ เกือบจะเห็นเต็มแล้ว มองไปด้านล่างก็เห็นอะไรเยอะแยะเลย วันนี้อากาศดีมากเลยฝนไม่ตกนะ
อย่าเดินร่อนดิกลัว
นี่นะครับ สาวแซ่บก็กำลังถ่ายให้เราอยู่นะ บรรยากาศกรงมันก็จะมีลมโกรกนี่นะ
ใช่ ก็จะมีความแบบว่าเสียวสอย
ตอนนี้เหมือนเขาจะทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ
Attention, please. 10 Line is closed for the day. We can no longer accept new guests in the line.
ให้ดูพื้นนะครับ พื้นมันก็จะโล่งๆอย่างนิดๆหน่อยๆนะ พอให้เห็น ไม่ถึงกับโปร่งใสทีเดียว
他の営業
แต่มันได้ความเรียว ได้ความธรรมชาตินะ
ご案内申し上げます。Ladies and gentlemen, may I have your We can no longer accept new guests.
นี่นะครับ เป็นไงบ้าง
เสียวค่ะ
อ๋อ
เป็นคนที่กลัวความสูง ก็เนี่ยไม่กล้ามองลงไปข้างล่างเลยอะแล้วก็มองไปข้างบนอย่างเดียว
อืม
คือถ้าให้นั่งเฉยๆ ให้นั่งแล้วมีอะไรจับอะนั่งได้นะ แต่ถ้าเดินแบบอย่างที่พี่ยบลุงไปเดินอะโอ้โหอันนั้นแบบไม่ไหวจริงอะ
อืม
ใจละลาย <laughs> ตอนนี้เราอยู่จุด เลยจุดสูงสุดมาแล้วนะคะ
ไปถึงแล้วกำลังจะลงแล้วนะครับ
ใช่เพราะ
ก็ประมาณ11 นาที
ใช่11 นาที ด้านหลังสวยดีเนาะ
ใช่
ก็เนี่ย ใครจะมาขอเป็นแฟนขอแต่งงานนะ ก็จับขึ้นกรงมาเลยอะ
หนีไม่ได้
<laughs> หนีไม่ได้
ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วนะ
พอแตะพื้นแล้วรู้สึกร่าเริง มันหมดความเสียว แต่มันเสียวนะแบบข้างบนอะ
เดี๋ยวพนักงานเขาจะแกะให้เราออกแล้ว
ถูกปลดปล่อยแล้ว เราถูกปลดปล่อยแล้วค่ะทุกคน
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ